ด้วยเสน่ห์แห่งเส้นสายลายเทียน ที่อวดโฉมอยู่บนผืนผ้าสีสันสดใส ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกกลายเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคให้ความนิยมอยู่เสมอ ซึ่งกลุ่มเส้นสายลายเทียนเขตบางซื่อกรุงเทพผู้สร้างสรรค์งานศิลปะนามปอนบาติก เขาก็ได้ประยุกต์งานหัตถกรรมจากปลายพู่กันร่วมสร้างเอกลักษณ์และความแปลกใหม่ให้กับชิ้นงานผ้าบาติก จนได้รับความสนใจจากผู้ที่พบเห็นทั่วไป
รูปแบบของงานที่กลุ่มทำขึ้นมาจะเน้นเกี่ยวกับลายไทย แล้วเราก็ใช้เทคนิคบาติก สอดแทรกงานของจิตรกรรมไทยสมัยก่อน แล้วเราก็มาดัดแปลงรูปแบบให้มันเป็นดูทันสมัยขึ้น ในเรื่องของสีสันนะคะ เราจะเน้นแบบรูปแบบเดิมก็คือสีประมาณแบบ earth tone และมีสีทองด้วย กับรูปแบบใหม่ก็เน้นสีสันให้มันสดใสขึ้น จุดเด่นของงานที่เราทำกันในที่ได้OTOP มาเนี่ยนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอะค่ะ เป็นนางในวรรณคดีต่างๆ
กว่าจะออกมาเป็นผืนผ้าบาติกที่สวยงามได้นั้น จะต้องใช้จินตนาการและความตั้งใจของสมาชิกกลุ่มในการเขียนลวดลายด้วยน้ำเทียนลงบนผืนผ้าสีขาวก่อนนำมาระบายสีสันที่สดใสสวยงามเพื่อเพิ่มเสน่ห์น่าดึงดูดใจ ซึ่งงานผ้าบาติกของที่นี่จะมีทั้งชิ้นงานเส้นสายลายไทยที่นุ่มนวลอ่อนช้อยตลอดจนชิ้นงานลายเส้นที่เน้นความแปลกใหม่ทันสมัย จนสามารถดึงดูดความสนใจและกลายเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคในปัจจุบันต่างให้การยอมรับ
สินค้าที่เราจำหน่ายที่ประจำนะคะ จะเป็นตลาดนัดจตุจักรนะคะ นอกจากนี้ผลงานของเรานะคะ ก็จะมีแสดงงานอยู่ที่ตามโรงแรมทั่วไปก็คือ โรงแรมแชงกรีล่านะคะ แล้วก็มาริออตคลองสาน ตลาดส่งออกที่ทางกลุ่มเราจะเน้นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ฝรั่งเศส มาเลเซียก็มี อิตาลีก็มีนะคะ
เมื่อความสวยงามของลวดลายและสีสันที่ถ่ายทอดผ่านชิ้นงานผ้าบาติกของกลุ่มเส้นสายลายเทียนเขตบางซื่อกรุงเทพได้รับการพัฒนารูปแบบให้มีความสวยงามตามกระแสนิยมของตลาดได้อย่างลงตัวแล้ว ก็กลับกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับผู้ผลิตได้อย่างดีเลยทีเดียว ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ call center 1357 ธนาคารออมสินมุ่งมั่นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ call center 1115